สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับ หลังจากที่ สองคลิปที่แล้วผมได้ ถ่ายนอกสถานที่นะครับ ก็ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าการถ่ายนอกสถานที่ มันก็ไป ถ่ายเอา ตามแผงนะครับผม ตามแผงตามตลาดที่ ตลาดพระที่เขานัดกันนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ประหยัดงบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการถ่าย ในบ้านอย่างวันนี้ที่ผมถ่ายในบ้านเนี่ยมันต้องใช้งบครับผม ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศ ถ่ายนอกบ้านมั่ง เพื่อประหยัดนะครับ วันนี้มี พระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เหมือนเคยนะครับ สไตล์เดิม สไตล์บ้านๆนะครับ องค์นี้ก็ ผมไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้ เป็นพระ เนื้อทองผสมนะครับ ผมเห็นว่ามีความ สวยงามนะครับ ผมก็เลย บูชามา มาไว้บูชาที่บ้านนะครับ ไม่ทราบที่นะครับผม ส่วน กล่องนี้ กล่องนี้ผมจะยังไม่เปิดให้เพื่อนๆชมนะครับ เราเลยมาองค์นี้เลยนะครับเพื่อนๆ องค์นี้น่าจะเป็น ขุนแผนบ้านกลางนะครับ น่าจะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ พิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับผม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ซึ่งจะมี อีกพิมพ์เล็กที่ที่เจอบ่อยๆนะครับ ที่เป็น ที่เป็นคู่ๆนะครับ ก็คือ องค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่ พิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับผม เนื้อหามวลสารนี้ก็ ถ้าถึงยุคก็คือ ห้าหกร้อย ปีนะครับเพื่อนๆ ถ้าถึงยุคนะครับ แต่องค์นี้ไม่แน่ใจ ว่าจะถึงยุคหรือเปล่านะครับ แต่มีความสวยงามมากองค์นี้ ค่อนข้างจะสวยเลยแหละ มีความสวยมีความสมบูรณ์เลย ปกติผมจะไม่ค่อยเช่าบูชาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับพระขุนแผนนะครับ แต่องค์นี้ผมเห็นมี ความสวยงามแล้วก็องค์พระ สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆมีความสมบูรณ์ ก็เลยเช่าบูชามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ผ่านไปอีกองค์นะครับ มาถึงอีก องค์ที่สามนะครับผม องค์นี้เป็นเหรียญนะครับเพื่อนๆ องค์นี้เป็นเหรียญเก่า ของเหรียญเหรียญของสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ เหรียญอาปาก้านะครับผม ซึ่งไม่ค่อยได้พบเจอง่ายๆนะครับเหรียญเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับ ค่อนข้างจะยากเลยแหละ อย่าว่าแต่พอสมควรเลย ผมคิดว่าน่าจะหายากเลยแหละ ผมเห็นเหรียญนี้ผมก็เลยสะดุดตาก็เลย เช่าบูชามา เมื่อเช้านี้เองครับผม ได้มาเมื่อเช้านี้เอง มาองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ องค์นี้เป็นพระมเหศวรนะครับเป็นพระมเหศวร มเหศวรหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับผม ก็จะมีเสียงรถเข้ามาต้องต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม เพราะว่าถ่ายอยู่ที่หน้าบ้านนะครับถ่ายอยู่ที่หน้าบ้านนะครับอากาศ ช่วงเย็นๆนะครับผม กำลังได้บรรยากาศ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว นี่ก็จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม สุพรรณบุรี สวยงามครับองค์นี้ ผ่านไปครับ มาองค์สุดท้ายนี้เป็น เหรียญห้าเหลี่ยมหลวงพ่อโสธรนะครับผม เหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะ พบเจอยากอยู่ เหมือนกันนะครับไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีสองสี่ สองห้าสี่เจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญที่ห้าห้าเหลี่ยมแต่ไม่ค่อยใหญ่นะครับผมก็พอ กระทัดรัดพอห้อย บูชาได้สวยๆงามพอดีเลยนะครับ ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกอัญเชิญ หลวงพ่อโสธรนะครับ ครับผม เดี๋ยวลอง ลองกล้องดูสักองค์นะครับว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตใส่กล้องหน่อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือเนื้อหาของ พระขุนแผนนะครับ เนื้อหานี่ดูค่อนข้างจะนวลตาอยู่นะครับผม ดูค่อนข้างจะนวลตาอยู่ ชมด้านข้างนะครับ ก็คือชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเพื่อนๆ ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ สำหรับ คนที่ชื่นชอบดูพระเครื่องนะครับก็ รับชมกัน ครับผม ลองชมอีกสักองค์นะครับผม เนื้อหาค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับผม